คุณแม่คงเคยได้ยินเรื่องของธาตุเจ้าเรือนใช่ไหมคะ ที่มีการจำแนกคนออกมาว่า คนนี้ธาตุดิน คนนี้ธาตุน้ำ คนนี้ธาตุลม คนนี้ธาตุไฟ คราวนี้วันนี้เฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังว่าการจำแนกคนแต่ละธาตุเนี่ยเขาใช้เกณฑ์ยังไง แล้วลูกของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ของเป็นคนธาตุไหน ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจเลยว่าการจำแนกคนตามธาตุเจ้าเรือนเนี่ยเป็นวิธีการของศาสตร์การแพทย์แผนไทย เพื่อใช้จำแนกกลุ่มคนที่มีลักษณะสรีระแล้วก็สุขภาพคล้ายๆกันเพื่อความสะดวกในการตรวจวินิจฉัยโรคและการจัดยารักษาโรคค่ะ คราวนี้เฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยว่าลักษณะของแต่ละบุคคลเป็นยังไง เราควรลูกเราอยู่ในกลุ่มของคนธาตุไหน ควรที่จะทานอาหาร ควรที่จะดูแลสุขภาพเรื่องไหนเป็นพิเศษ เพราะอย่างที่ทราบดีว่าธาตุเจ้าเรือนเนี่ยเกิดจากระยะเวลาหรือช่วงฤดูกาลที่คนคนนั้นเกิดเพราะอะไร เพราะในช่วงฤดูกาลที่ต่างกัน สภาพแวดล้อมที่ต่างกัน ส่งผลให้อวัยวะและสรีระข้างในเนี่ย มีระบบการทำงานที่ต่างกัน คราวนี้เฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังทีละธาตุเข้าใจแบบง่ายๆ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ธาตุดินเลยนะคะ คนที่เกิดธาตุดินเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเกิดในช่วงอากาศเย็น อากาศหนาว ซึ่งก็หมายถึงตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกา ธันวา มกรา อาจจะค่อมไปถึงกุมภาแล้วแต่สภาพอากาศในปีนั้นนะคะ ทำไมคนที่เกิดในช่วงอากาศหนาวถึงมีธาตุดิน ลองนึกภาพตามนะคะว่าสภาพแวดล้อมข้างนอกเป็นอากาศเย็นใช่ไหมคะ แล้วเด็กที่คลอดออกมาเนี่ยจำเป็นร่างกายเนี่ยจำเป็นจะต้อง ปรับตัวให้มีความทนต่ออากาศเย็น ทำให้กลุ่มคนที่อยู่ธาตุดินเนี่ย กลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนธาตุดินเนี่ย สุขภาพหรือลักษณะสรีระเขาจะเป็นคนตัวใหญ่ๆ ค่อนข้างที่จะแข็งแรง เนื้อตัวใหญ่ เนื้อแน่น พูดง่ายๆ แล้วก็ถ้าจะเทียบในทั้ง4ธาตุเนี่ย ธาตุดินเป็นธาตุที่มีความแข็งแรงมากที่สุด การเจ็บป่วยค่อนข้างน้อย คราวนี้ความเจ็บป่วยของคนธาตุดินน่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นจากการเขาเรียกอะไรความเสื่อมของอวัยวะ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาสะสมนานๆ คือพูดง่ายๆ เป็นทีเป็นใหญ่แล้ว แต่โรคเล็กๆน้อยๆรายทางเนี่ย คนธาตุดินจะไม่ค่อยเป็นค่ะ คราวนี้อาหารที่ด้วยความที่เขาตัวใหญ่ใช่ไหมคะ อาหารที่จะต้องทานเข้าไปของคนธาตุดินเนี่ย ก็คืออาหารรสฝาด หวาน มัน เค็ม พูดง่ายๆ คือคนธาตุดินเนี่ยสามารถทานอาหารได้แทบทุกกลุ่มเลย อาหารแสลงเขามีน้อยมาก ความเจ็บป่วยเขามีน้อยมาก แต่จะมีโรคนึงที่มีโอกาสเป็นได้ง่ายกว่าโรคอื่น ก็คือโรคท้องผูก นึกภาพตามนะคะ เขาตัวใหญ่ การเคลื่อนตัวอะไรก็จะช้า อวัยวะรวมทั้งลำไส้เวลาบีบ หรือว่าเวลาเคลื่อนของระบบเนี่ยก็จะช้า พอช้าใช่ไหมคะ มันก็จะส่งผลต่อระบบขับถ่าย นอกนั้นแทบจะไม่ต้องมีโรคอะไรที่ต้องระวังเลยค่ะ อาหารที่แนะนำให้คนธาตุดินรับประทานนะคะ จริงๆทานได้แทบทุกรสเลย ธาตุดินไม่ค่อยมีอาหารแสลง ก็จะเป็นรสฝาด หวาน มัน เค็ม ยกตัวอย่างผลไม้เช่น มังคุด ฝรั่ง เงาะ น้ำอ้อย น้ำนม น้ำมะพร้าว หรือถ้าสามารถเวลาปรุงอาหารนะคะ ควรจะเติมเกลือเข้าไปหน่อย เพราะว่าเกลือเนี่ยจะช่วยเรื่องลดอาการอักเสบในลำไส้ แล้วก็ช่วยเรื่องการท้องผูกได้ดีค่ะ ต่อไปเป็นธาตุน้ำค่ะ คนที่เกิดธาตุน้ำเนี่ยคือเกิดในช่วงที่อากาศปลายฝนต้นหนาวและอากาศค่อนข้างชื้นและเย็น ทำให้พอสภาพแวดล้อมข้างนอกมีน้ำเยอะใช่ไหมคะ ตอนที่เด็กคลอดออกมา เด็กก็เหมือนได้ดูดซับความชื้นแล้วก็อากาศเย็นนั้นเข้าไป กลุ่มที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยจะมีน้ำในร่างกายค่อนข้างที่จะสูง ลักษณะของคนธาตุน้ำนะคะ จะมีน้ำในร่างกายสูง ทำให้ตัวเขาท้วม ผิวอิ่มน้ำ ผิวค่อนข้างที่จะสว่าง กินนิดกินหน่อยก็เหมือนเขาจะอ้วนขึ้นได้ไวกว่ากลุ่มอื่น พอมีน้ำในร่างกายสูงอะค่ะ กลุ่มนี้เวลาที่ปัญหาสุขภาพเขาจะเป็นไปในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดความชื้นในร่างกายสูงเกินไปเนี่ยจะส่งผลให้ระบบทางเดินหายใจของเขาเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเร็ว เช่นอากาศเปลี่ยนนิดหน่อยเขาก็จะเริ่มเป็นหวัดละ มีเสลดอยู่ในคอตลอดเวลาทั้งเสลดใสและเสลดเหนียว และกลุ่มนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นภูมิแพ้ทางระบบทางเดินหายใจที่สูงกว่ากลุ่มอื่นๆ ถ้าเทียบในทุกธาตุอะค่ะ คนธาตุน้ำจะมีปัญหาสุขภาพค่อนข้างมากกว่ากลุ่มอื่น เป็นกลุ่มที่เรียกง่ายๆว่าเป็นคนธาตุอ่อน คือพูดง่ายๆท้องเสียก็ง่าย อากาศเปลี่ยนนิดหน่อยก็จะเริ่มเป็นหวัดเป็นไข้ หรือพักผ่อนไม่เพียงพอความชื้นในร่างกายสูง อันนี้ก็จะส่งผลให้ปอดเขาชื้นเป็นหวัดหรือเป็นภูมิแพ้หวัดเรื้อรังได้ค่ะ การดูแลคนธาตุน้ำนะคะ คือเราคิดหลักทำความเข้าใจง่ายๆเลยว่าพอมีน้ำสูงน้ำกำเริบจะส่งผลให้กลุ่มคนธาตุน้ำเนี่ยมีปัญหาสุขภาพ วิธีแก้ก็คือเพิ่มปริมาณธาตุไฟหรือความร้อนในร่างกายให้เขาโดยทั้งเขาเรียกอะไรกิจวัตรประจำวันหรืออาหารมีอยู่2อย่างที่สามารถทำได้กิจวัตรประจำวันก็หมายถึงว่า คนธาตุน้ำเนี่ยถ้านอนกลางวันเยอะเกินไปหรือว่าพักผ่อนน้อยเกินไปเนี่ยจะทำให้ปอดเขาชื้นเขาก็จะเริ่มเป็นหวัดพอปอดชื้นเพราะฉะนั้นกิจวัตรที่ช่วยเขาได้คือการออกกำลังกายเบาๆออกกำลังกายเบาๆนะคะเช่นพาเดินพาวิ่งเพราะกลุ่มคนธาตุน้ำเนี่ยในตัวมีแต่น้ำนึกออกไหมกล้ามเนื้อเขาก็จะไม่แข็งแรงออกกำลังกายนิดหน่อยเขาก็จะเหมือนกับระบมแล้วก็เจ็บช้ำได้ง่ายกว่ากลุ่มอื่นเพราะฉะนั้นน้องที่อยู่ในกลุ่มธาตุน้ำเนี่ยเราแค่พาไปเดินเล่น นิดๆหน่อยๆ30นาทีก็เพียงพอแล้วค่ะไม่ต้องออกกำลังกายหักโหมกับอันที่2ก็คือเราให้ทานอาหารที่เพิ่มความร้อนไม่ใช่น้ำร้อนนะคะอาหารที่เพิ่มความร้อนก็เช่นพวกกลุ่มขิงข่าตะไคร้หรือรสเปรี้ยวไอ้ขิงข่าตะไคร้เนี่ยเราสามารถทำเป็นน้ำขิงแบบอ่อนๆหรือบัวลอยน้ำขิงให้เด็กทานก็ได้แต่ กลุ่มอาหารที่ให้ความร้อนเนี่ยจะเพิ่ม การเผาผลาญเพิ่มธาตุไฟช่วยให้ภายในร่างกายเขามีความชื้นลดลง กับอีกกลุ่มนึงกลุ่มที่ต้องทานเปรี้ยวมีอยู่2อันคือร้อนกับเปรี้ยว เปรี้ยวเนี่ยต้องทานเพราะว่าการที่เขาทานรสเปรี้ยวเข้าไปเนี่ยจะช่วยเหมือนกับละลายเสมหะละลายสารคัดหลั่งที่อยู่ในระบบทางเดินหายใจพอมันละลายใช่ไหมคะเขาก็จะหายใจสะดวกขึ้นรวมถึงกลุ่มธาตุน้ำเนี่ยจำเป็นจะต้องดูแลเรื่องเวลานอนเป็นพิเศษเพราะพอเขานอนน้อยร่างกายเขาได้พักผ่อนน้อยภูมิคุ้มกันที่มีน้อยอยู่แล้วเนี่ย ก็จะทำงานได้น้อยส่งผลให้เขาเจ็บป่วยได้เยอะขึ้นค่ะการอาบน้ำอาบน้ำอุ่นหรือถ้าที่บ้านใครพอมีสมุนไพรอยู่บ้างอาจจะต้มน้ำใบมะขามให้เขาอาบเขาแช่หรือเช็ดตัวอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ค่ะ อีกข้อค่ะสำคัญและจำเป็นมากด้วยความที่เขาเป็นคนธาตุอ่อนกินนิดกินหน่อยก็จะท้องเสียเพราะฉะนั้นอาหารที่ปรุงให้ทานควรจะเป็นอาหารสูตรใหม่กลุ่มคนธาตุน้ำเนี่ยจะไม่เหมือนธาตุดินธาตุดินคือทานอะไรก็ไม่ป่วยไม่ท้องเสียนึกออกไหมคะแต่ธาตุน้ำเนี่ย ทานนิดหน่อยทานของแปลกหน่อยก็จะมีอาการท้องเสียแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องดูแลเรื่องอาหารการกินของเขาเป็นพิเศษค่ะ และอีกอันนึงสำคัญมากค่ะสำหรับคนธาตุน้ำในช่วงเวลาที่เขาเจ็บป่วยธาตุนี้น่าจะเป็นธาตุเดียวเลยที่มีอาการเป็นไข้ตัวร้อนแต่มือเท้าเย็นแล้วเราไปสัมผัสมือเราจะเช็คว่าเอ๊ะลูกเราป่วยหรือเปล่าพอไปจับมือกับเท้าแล้วก็มันเย็นชืดเนี่ยคือความร้อนในร่างกายของเขาเยอะมากแล้วถ้าเกิดตัวร้อนแล้วมือเย็นชืดเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้น้องชักค่ะอันนี้คือจะต้องระวังมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องลดความร้อนในร่างกาย มือเท้าเย็นในขณะที่เป็นไข้หมายถึงว่าเลือดลมไม่สามารถที่จะไหลไปถึงปลายได้แล้วนั่นเพราะเส้นเลือดมีความร้อนมีอุณหภูมิสูงมากแล้วจำเป็นจะต้องลดไข้ด้วยการกินยาและเช็ดตัวอย่างรวดเร็วอันนี้สำคัญมากสำหรับคนธาตุน้ำค่ะ ต่อไปคนธาตุลมนะคะคนธาตุลมเนี่ยจะเกิดในช่วงปลายฝนต้นหนาวซึ่งพอหน้าฝนนึกภาพตามนะคะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยเป็นเหมือนลมมรสุมมีลมอยู่เยอะเลยทำให้ร่างกายของเด็กสรีระของเด็กเนี่ยได้รับอิทธิพลของลมนั้นมาคราวนี้เกิดเป็นเหมือนกับว่าข้างในเขาจะมีลมเยอะเกิดเป็นความแปรปรวนภายในร่างกายค่อนข้างเยอะคนที่เกิดธาตุลมก็ตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาจำง่ายๆคือเราจำช่วงเข้าหน้าฝนนะคะเด็กกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของธาตุลมเพราะข้างนอกลมเยอะถูกไหมคะคราวนี้ลักษณะของคนธาตุลมก็คือนึกถึงลมนะคะลมมันจะปลิวพลิ้วไหวคราวนี้เด็กกลุ่มที่ธาตุลมก็จะมีลักษณะสรีระคล้ายๆกันก็คือผอมบางมีลมแปรปรวนในร่างกายค่อนข้างเยอะแต่ลมในร่างกายเป็นลมเย็นนะคะเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายที่ข้างนอกมีลมร้อนลมมรสุมเยอะแล้ว คนธาตุลมจึงยังมีผิวพรรณที่สว่างแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ของน้ำเยอะอยู่ ผิวยังไม่แห้งกร้าน กระบวนการเผาผลาญยังไม่สูง ไฟยังไม่สูงเท่าคนธาตุไฟค่ะ เนื่องด้วยคนธาตุลมมีลมในร่างกายค่อนข้างมาก หากลมมีความแปรปรวนหรือกำเริบก็จะส่งผลต่อปัญหาสุขภาพของคนธาตุลมได้ค่ะ การเจ็บป่วยของคนธาตุลมเนี่ยค่ะ มักจะเกิดจากโรคเพื่อลมกำเริบหรือลมแปรปรวน นั่นหมายถึงเช่น กรดไหลย้อน ท้องอืด ท้องเฟ้อ มีแก๊สในกระเพาะอาหาร อาหารไม่ย่อย รวมไปถึงลมที่ตีขึ้น หมายถึงว่าเลือดลมที่มันตีขึ้นนะคะ ก็ส่งผลให้มีอาการวิงเวียนศีรษะบ่อย ปวดไมเกรน หรือมีอาการวูบได้บ่อยขึ้น รวมไปถึงเรื่องของระบบขับถ่าย คนธาตุลมก็มีโอกาสที่ท้องผูกได้เหมือนกัน กับอีกอันนึงคือคนธาตุลมมักจะมี การปัสสาวะที่ผิดปกติ ถ้าเกิดเลือดลมไม่ดีปุ๊บทำให้ระบบเลือดไหลเวียนไม่ดี ก็จะส่งผลให้ ปัสสาวะเนี่ยหรือกระเพาะปัสสาวะเนี่ยอักเสบค่ะ อาหารที่ควรรับประทานของกลุ่มคนธาตุลมนะคะ ควรเป็นอาหารที่มีรสเผ็ดร้อนหน่อยนึงเพื่อกระจายลม นึกออกไหมคะ ถ้าเกิดลมมันไปกระจุกตัวมันก็จะเกิดเป็นแน่นหน้าอกหรือเกิดการเดินทางของอาหารได้ไม่ดี คราวนี้อาหารที่กระจายลมก็จะเป็นมีรสเผ็ดร้อนพวกง่ายๆคืออาหารกลุ่มชุดต้มยำอะค่ะ ขิงข่าตะไคร้กระชาย กลุ่มนี้สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารเสริม ปรุงเพิ่มในอาหารเพื่อให้คนธาตุลมเนี่ยมีการไหลเวียนของลมที่ดียิ่งขึ้นค่ะ คราวนี้อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงของคนธาตุลมนะคะ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้เกิดกรดแก๊สในกระเพาะอาหาร เพราะว่าเดิมทีก็เกิดเป็นกรดและแก๊สในกระเพาะอาหารได้ง่ายอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราทานอาหารกลุ่มที่มีกรดและแก๊สเข้าไปเนี่ย ยิ่งจะทำให้อาการเจ็บป่วยของคนธาตุลมเกิดได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับเมนูของเด็กๆธาตุลมนะคะ ที่เราสามารถปรุงให้ทานได้ ไม่ว่าจะเป็นบัวลอยน้ำขิง แกงข่าไก่ที่มีความเผ็ดนิดนึงที่เด็กสามารถที่จะทานได้ หรือ ผัดขิงใส่หมูอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะช่วยกระจายลมในร่างกายแล้วก็เสริมธาตุให้กับคนธาตุลมได้ดีค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่มคนธาตุไฟนะคะ คนธาตุไฟเนี่ยมักจะเกิดในช่วงปลายหนาวเข้าหน้าร้อน นึกสภาพแวดล้อมตามเฟิร์นนะคะ พอปลายหนาวมันยังเย็นอยู่ใช่ไหม แต่จะเข้าหน้าร้อนเนี่ย ร่างกายของคนธาตุไฟจึงต้องพยายามเหมือนกับเบิร์นให้ตัวเองมีพลังงานพอเพื่อที่จะต่อต้านสภาพแวดล้อมข้างนอก เพื่อที่จะให้ตัวเองยังอบอุ่นอยู่ พอเขาเหมือนกับ พอเขามีการเผาผลาญพลังงานที่ต่อเนื่องนานๆจนกระทั่งติดเป็นนิสัยตั้งแต่ตอนช่วงที่เกิดเนี่ยทำให้ปริมาณธาตุไฟหรือความร้อนในร่างกายเขาสูงขึ้นลักษณะของคนธาตุไฟก็จะผอมบางสูงโดนไฟเผาแล้วเป็นยังไงคะผิวก็จะดำคล้ำแห้งกร้านเพราะน้ำในร่างกายเขาค่อนข้างน้อยคนธาตุไฟเนี่ยแข็งแรงก็จริงแต่ก็จะมีโรคหรือว่าอาการเจ็บป่วยประจำธาตุเขาอยู่ถ้าเกิดเราดูแลไม่ดีธาตุไฟหรือความร้อนนั้นมีปริมาณที่สูงเกินไปรวมไปถึงคนกลุ่มธาตุไฟเนี่ยกินเยอะกินจุแต่ไม่อ้วนค่ะเพราะเขาเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาพอเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเหงื่อเขาก็จะออกเยอะกว่าคนปกติแล้วก็มีกลิ่นแรงกว่าคนปกติด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูแลธาตุไฟเราต้องรู้ลักษณะทางกายภาพของเขาแล้วก็ดูแลเขาได้อาการเจ็บป่วยที่มักจะเกิดขึ้นนอกจากที่เฟิร์นจะกล่าวเบื้องต้นแล้วไม่ว่าจะเป็นกินเยอะแต่ไม่อ้วนเหงื่อเยอะหัวเหม็นคาวเขาจะมีผดผื่นคันขึ้นคือง่ายๆขี้ร้อนพอเหงื่อออกปุ๊บก็จะมีผดผื่นคันกลุ่มนี้จะเป็นภูมิแพ้ทางผิวหนังได้ด้วยรวมไปถึงอาการท้องผูกที่มีท้องผูกเยอะกว่ากลุ่มอื่นๆ อีกอันนึงที่จะต้องระวังด้วยความที่ร่างกายเขามีธาตุไฟเยอะใช่ไหมคะพอเข้าหน้าร้อนหรืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงปุ๊บเขาจะเลือดกำเดาไหลไวกว่าคนอื่นๆเพราะว่าเส้นเลือดฝอยที่โดนความร้อนอยู่ตลอดเวลาเส้นเลือดฝอยตรงบริเวณจมูกอะค่ะพอโดนความร้อนเยอะๆตลอดเวลาจะแตกได้ง่ายเพราะฉะนั้น กลุ่มคนธาตุไฟเนี่ยน้องๆธาตุไฟเราจะต้องดูแลเรื่องเลือดกำเดาเป็นสำคัญค่ะคือถ้าแตกบ่อยมันก็จะเหมือนกับว่ามันก็จะบางมันก็จะดูแลได้ยากทำส่งผลให้เขากลายไปเป็นไซนัสหรือหวัดเรื้อรังได้ง่ายกว่ากลุ่มอื่นๆค่ะคนธาตุไฟอะค่ะน้องๆธาตุไฟเนี่ยจะขี้หงุดหงิดด้วยความที่เขาร้อนอยู่ข้างในใช่ไหมคะพอหงุดหงิดปุ๊บอารมณ์เสียปุ๊บอาการที่ตามมาบ่อยๆสำหรับคนกลุ่มธาตุไฟก็คือเขามักจะปวดหัวไมเกรนแล้วก็มีความดันโลหิตสูงส่งผลให้ นอนหลับไม่สนิทรวมไปถึงเลือดกำเดาไหลเหมือนที่เฟิร์นพูดแล้วพอร่างกายร้อนมากๆเขาก็จะมีแผลในปากหรือมีอาการร้อนในเราจะสังเกตว่าเด็กๆบางคนที่ไม่ค่อยทานข้าวค่ะส่วนหนึ่งเกิดจากแผลในปากพอเหมือนในปากเขามีแผลนึกออกไหมคะเวลาที่ไปทานอะไรเขาก็จะแสบในเด็กบางรายเนี่ยเป็นแผลอยู่ตลอดทั้งปีก็มีเลยนะคะคือเป็นวงลิ้นเป็นกลานหรือเป็นแผลพุพองตามปากเนี่ยเวลาจะดูแลคนกลุ่มนี้หรือคนกลุ่มธาตุไฟเนี่ยเราจะต้องลดความร้อนในร่างกายเขาการลดความร้อนในร่างกายเขาที่ช่วยได้หลักๆก็จะเป็น เรื่องของอาหารเป็นหลักเลยค่ะเพราะเราจะไปทำให้ร่างกายเขาเผาผลาญน้อยลงคือเราทำไม่ได้เราทำได้คือเติมความเย็นเข้าไปเพราะฉะนั้นอาหารของคนกลุ่มธาตุไฟเนี่ยจะต้องเป็นอาหารที่หอมเย็นหอมเย็นเช่นถ้าเป็นผลไม้ก็จะเป็นกลุ่มแตงทั้งหลายแหละแตงโมแตงไทย รวมถึงอาหารพวกเห็ด เห็ดนี่จะช่วยลดความร้อนได้ดี เพราะว่าเห็ดเป็นยาใช่ไหมคะ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูขาว อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มฟักอะค่ะ กลุ่มฟักเป็นยาเย็น ฟักแฟง แตงโม กลุ่มนี้เป็นเย็นทั้งหมด แล้วก็ เก๊กฮวย น้ำที่เย็นชื่นใจอะค่ะ เราสามารถเอามาสลับเป็นเมนูทำให้น้องทานได้ ทำให้ความร้อนในร่างกายลดลง แล้วสุขภาพเขาก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังแล้วเข้าใจง่าย แยกได้หรือยังว่าลูกเราอยู่ในกลุ่มไหน ธาตุไหนดูแลยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฟิร์นด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วเดี๋ยวเฟิร์นจะหาสาระดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟัง เราจะได้ดูแลลูกได้อย่างถูกวิธีค่ะ อยากให้เด็กๆสุขภาพดี คุณแม่มีความสุข ให้ช่วงเวลาระหว่างแม่กับลูกเป็นความทรงจำที่มีความหมายด้วยรักจากแม่เฟิร์นค่ะ